สวัสดีค่ะเด็กๆ ถ้าพูดถึงเรื่องของเวลาที่เวลาเราไปสมัครงานเนาะน้องๆควรไปก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงหรือไม่ก็ 15 นาที ถ้าน้องๆไปตรงเวลานะคะ ถึงว่าน้องๆ late แบบตรงเวลาปุ๊บเคาะประตูแล้วก็แบบไปถึง late เราควรจะไปเพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าอ๋อเด็กคนนี้มาก่อนเวลา แล้วก็เรามีความเป็นdiscipline หรือว่ามีความเป็น คนที่รับผิดชอบมาถึงก่อนเวลานะคะ พนักงานพี่ทุกคนเนี่ยพูดถึงยกตัวอย่างได้เลย พนักงานพี่ทุกคนเข้างาน8ครึ่งแต่ทุกคนจะมาเวลา8โมง15แล้วก็มานั่งรอให้พี่โนรารู้สึกแบบกดดันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะน้องๆถ้าน้องๆไปสมัครงาน ควรจะไปให้ถึงก่อนเวลาอย่างน้อย 15 นาที เพื่อที่จะให้เขาเห็นว่าเราซีเรียสกับการทำงานจริง ๆ แล้วก็ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราอยากทำงานนะ เราพร้อมที่จะสัมภาษณ์งานนะคะ ไว้เจอกันคอนเทนต์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ